ในช่วงหลังมานี้นะฮะคุณผู้ชมก็จะเห็นคลิปเหตุการณ์ต่างๆที่เป็นภาพดิบๆนะฮะที่เกิดขึ้นในสถานการณ์การเมืองในบ้านเราที่ร้อนระอุมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็ทำให้มีคำถามตามมาว่ามีการหยิบยกขึ้นมาใช้ข้อเท็จจริงเนี่ย คุณผู้ชมเนี่ยจะเชื่อได้มากน้อยขนาดไหนนะครับไปติดตามเรื่องราวนี้ได้จากคุณวุฒินันท์ นาฮิมครับ
ตั้งแต่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กสร้าง Facebook ขึ้นมาในโลกออนไลน์ ผู้คนทั่วโลกหลากหลายอาชีพ ต่างใช้งานเว็บไซต์หรือว่าแอปตัวนี้ จนกลายเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมยอดฮิตติดลมบนไปเลย ตามสถิติปรากฏว่าผู้คนใช้งานทั่วโลกนะครับ มีประมาณกว่าพันล้านบัญชี ที่ผมไม่ใช้คำว่ารายหรือคน เพราะบางคนมีบัญชีมากกว่า หนึ่ง บัญชี ขณะที่เว็บบอร์ดทางการเมืองสำหรับประเทศไทยอย่างพันทิป ดอทคอม ก็ร้อนระอุตามกระแสการเมืองที่เกิดขึ้น เราจะเห็นได้นะครับ จากประชาชนตาสับปะรดที่ต่างอัพคลิปความรุนแรงที่เกิดขึ้นบนเว็บไซต์ครับ สมัยก่อนใครถ่ายคลิปได้ก็ส่งมาให้เจ้าหน้าที่ภาครัฐหรือสำนักข่าวต่างๆ ช่วยกันตรวจสอบ และใช้เวลานานกว่าจะเข้าถึงสาธารณะได้รับรู้ สมัยนี้กลับตรงกันข้าม แต่หน่วยงานที่มีหน้าที่ควบคุมตรวจสอบการใช้สังคมออนไลน์ จะต้องเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจสอบ ไหนจะมีประชาชนหลายภาคส่วนร่วมกันตั้งข้อสังเกต และร่วมกันหาคำตอบเอง โดยไม่รอฟังข่าวจากภาครัฐอย่างเดียว อย่างที่เราเห็นกันในคลิปเหตุการณ์ที่ถนนบรรทัดทอง ที่อนุสาวรีย์ชัย และล่าสุดที่บริเวณวัดศรีเอี่ยมย่านบางนา ผู้เชี่ยวชาญด้านเว็บไซต์ออนไลน์เล่าให้ฟังว่าขณะนี้อยู่ในช่วงเวลาของการช่วงชิงพื้นที่นำเสนอข่าว ด้านความเร็ว บวกกับข้อมูลหลักฐานเบื้องหลัง ที่ค่อยๆผุดขึ้นมา แล้วถูกกระจายตามกรุ๊ปไลน์และแชร์ผ่านสื่อ Facebook Twitter ทำให้ข่าวจากภาครัฐ หรือข่าวจากฝั่งผู้ชุมนุมถูกหักล้างได้ในทันที โดยไม่ต้องรอนานเหมือนสมัยก่อน
แต่วันนี้เนี่ยใครจะมาปล่อยข่าวอะไรเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียหายแบบง่ายๆเนี่ย มันมันมันไม่ได้แล้วนะครับมันมันไม่เป็นผลแล้ว เพราะว่ามันสามารถที่จะส่งข้อมูลเพื่อขึ้นมาเพื่อหักล้างได้
เมื่อมีคลิปเกิดขึ้น ผู้คนที่สนใจในสิ่งที่เหมือนกัน ย่อมหาชุมชนตามเว็บบอร์ดสาธารณะ แฝงตัวอยู่ในนั้น ถ้าอยากให้คนใกล้ชิดที่ชอบประเด็นนั้น พวกเขาจะใช้วิธีก๊อปปี้ลิงก์กระทู้ไปให้แบบส่วนตัว แล้วเริ่มจากชวนให้แชร์กันต่อๆ ถ้าอยากแสดงความเห็นก็แค่สมัครสมาชิก ทำให้กระทู้ในห้องนี้มีความหลากหลาย
เราเรามองว่า ไลน์ เนี่ยมันเป็นมันเป็นโปรแกรมแชท นะครับที่ที่เอาไว้พูดคุยกันส่วนตัวในพื้นที่พื้นที่ที่เป็น private
ครับ
นะครับขณะที่พันทิปเนี่ยจะเป็นอะไรที่ public มากๆเลย ดังนั้นเนี่ยในใน ไลน์ เราก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไปทำสติกเกอร์อะไรมากมายนะครับก็คือส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่เราที่ผมสังเกตเนี่ยใน
อืม
ไลน์ เขาจะใช้อะไรบ้างเขาก็ใช้ใช้ส่งกระทู้
อ่า
ต่อไปให้เพื่อนใน ไลน์เท่านั้นเองนะครับคือคือ
ครับ
ไลน์ เองก็ไม่ได้มีปุ่มอะไรปุ่มที่จะส่งกระทู้ไปใน ไลน์ ตรงๆนะบางทีก็ต้องใช้วิธี
ครับ
Copy ไปแปะนะครับแต่ก็
อ่าก๊อปลิงก์มา
มันก็เป็นวิธีธรรมชาติแหละซึ่งซึ่งก็คือไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าผู้ใช้เขาก็ก็ประยุกต์ใช้กันเอง
แม้ว่าสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้จะอยู่ในช่วงที่ประกาศพรกฉุกเฉินหรือไม่ก็ตาม การส่งต่อข้อมูลข่าวสารหรือสร้างความตื่นตระหนกในแวดวงโซเชียลมีเดีย ถือว่าผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วรรคสอง นะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่ใช้งานสื่อออนไลน์หรือว่าสื่อสังคมยุคใหม่ในสถานการณ์แบบนี้คงจะเป็นที่จะต้องใช้งานอย่างระมัดระวังนะครับแน่นอนนะครับว่าโซเชียลมีเดียในขณะนี้มีอิทธิพลหรือแม้กระทั่งเป็นสื่อหลักก็ว่าได้แล้วฮะ ภัทรายุชุนงามถ่ายภาพ วุฒินันท์ นาฮิม เนชั่นทีวี รายงานครับ
ครับ